สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ทางร้านมีงานชุดเดรสสวยๆมาแนะนำกันนะคะสำหรับงานรุ่นนี้นะคะ สามารถใส่ออกงานก็ได้หรือว่าใส่ไปทำงานก็ได้ค่ะ detail ตัวชุดนะคะ จะเป็นงานผ้าฉลุแบบนี้เลยค่ะ เกรดพรีเมียมนะคะ ไม่คันแน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะทางร้านทำซับในให้อย่างดีเลยนะคะ ตรงช่วงปลายกระโปรงนะคะ จะเป็นงานอัดปลายพีทแบบนี้เลยค่ะ งานด้านหลังจะประมาณนี้เลยนะคะ สาวๆขารุ่นนี้มีหลากหลายสีให้คุณลูกค้าเลือกกันเลยค่ะสำหรับสีที่ใส่อยู่นะคะ จะเป็นโทนสีกรมค่ะ สีชมพูค่ะ สีน้ำตาลทองค่ะ แล้วก็สีแดงนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆรออยู่นะคะ